สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เจนมีไอเดียเพิ่มโอกาสช่องทางการหาเงินอีกหนึ่งช่องทางมาแชร์ให้เพื่อนๆทราบจากข่าวในวันนี้แหล่งที่มามาจาก The Matter เขาได้ให้ข่าวแบบนี้ว่าฝึก skill ไว้เตรียมรับ เจ็ด อาชีพเกิดใหม่ก่อน Metaverse จะมาถึง อันเนี้ยน่าสนใจมากนะคะสำหรับอาชีพที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วเป็นทักษะที่เราเพื่อนๆเราที่ถ้ารับชมช่องนี้หรือเข้าสู่โลกของ เอ็น เอฟ ที Crypto DeFi Blockchain ต่างๆพวกนี้เจนมองว่าเพื่อนๆมี skill มีทักษะประมาณแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นในสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาข่าวของเทคโนโลยี Metaverse ที่คุณมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเจ้าของของ Facebook ได้นำมาแชร์ข้อมูลและเป็นกระแสอย่างมากเลยทีเดียว แล้วก็มีหลายแหล่งข้อมูลที่ให้ความรู้ความหมายของเทคโนโลยีนี้ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาคุยกัน เจ็ด อาชีพที่เขาว่ากันว่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้มีอะไรบ้าง ก็อยากให้เพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์ให้กำลังใจเจนหน่อย เราจะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเพื่อเสิร์ฟข่าวสารข้อมูลประมาณแบบนี้ถึงหน้าจอของเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งไม่ใช่เฉพาะข่าวสารในช่องเจนนะคะ ช่องอื่นที่คล้ายๆแบบนี้ก็จะเสิร์ฟตรงถึงหน้าจอเพื่อนๆอยู่สม่ำเสมอ เรามาคุยกันถึง เจ็ด อาชีพที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เทคโนโลยี Metaverse จะมาถึงนะคะ เจ็ด อาชีพนี้ ถ้าเพื่อนๆมองเห็นว่าเรามีทักษะอยู่แล้ว เจนก็อยากให้ฝึกฝนเพิ่มเติม เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามีอะไรบ้าง อาชีพที่หนึ่งจะเป็นการแพทย์วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีดิจิทัล โอ้ก็เข้าถึงครอบคลุมหมดเลยนะคะ ก็ถ้าใครที่มีทักษะที่เขียนโค้ดเป็น ทำ เอ ไอ เป็น รู้จักคริปโตเคอเรนซี วิเคราะห์ข้อมูลเป็น เป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์หรือไวรัสวิทยาศาสตร์ ก็สามารถเข้าไปต่อยอดและฝึกฝนเพิ่มเติมเพื่อรายได้อีกหนึ่งช่องทางของเราก็ได้ อาชีพที่สอง ถ้าใครบอกว่าแพทย์พยาบาลวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องไกลตัวมาก งั้นมาอาชีพที่สอง โครงสร้างสถาปัตยกรรม อืม ใครที่มีทักษะเกี่ยวกับการเขียนโค้ด graphic designer ทรี ดี โปรแกรมมนุษย์วิทยาศาสตร์โครงสร้างต่างๆ อันเนี้ยก็สามารถไปฝึกฝนเพิ่มเติมได้นะคะ อาชีพที่สามก็จะเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ ใครที่ชอบชื่นชอบด้านศิลปะงานออกแบบ ก็ทักษะเลยก็ทำด้านศิลปะกราฟิก หรือโปรแกรม เอ ไอ โปรแกรม Illustrator ต่างๆ โปรแกรม Photoshop Animation สาม ดี โปรแกรมที่ช่วยในการออกแบบต่างๆ หรือมีทักษะศิลปะแฟชั่น การพัฒนาเกม อืม อันเนี้ยใครมีพื้นฐานพวกนี้สามารถฝึกฝนเพิ่มเติม ทำให้เราเกิดอาชีพเกิดรายได้ได้นะคะ หรือใครบอกว่า โอ้ สองอย่างที่พูดมาไม่เข้าข่ายเลย ฉันเก่งทางด้านกฎหมาย ทำสัญญา ทำธุรกรรมสินทรัพย์ ข้อตกลงต่างๆเกี่ยวกับสัญญาให้กับลูกค้า อันเนี้ยก็ทำได้ ใครมีทักษะความรู้ด้านกฎหมาย คณิตศาสตร์ การเจรจาต่อรองเขียนโค้ดบล็อกเชน ได้หมดเลย แค่เพิ่มทักษะเพิ่มความรู้ความสามารถเข้าไปอีก ก็จะเข้าไปสู่ในโลกของ Metaverse ได้ไม่ยากเลยนะคะ หรืออาชีพที่สี่ ใครไม่ถนัด ฉันถนัดทางด้านตลาดหลักทรัพย์ การซื้อขายสินทรัพย์ ธุรกิจ อสังหาต่างๆ อันเนี้ยก็ได้ ถ้าเรามีทักษะ เพราะว่าอันนี้โดยตรงเลยคือบล็อกเชน เอ็น เอฟ ที คริปโตเคอเรนซี การพูดจาสื่อสารสัมพันธ์กับลูกค้า การประเมินความเสี่ยงต่างๆ อันนี้เลย หรือใครไม่ถนัด ฉันถนัดเรื่องเกม เกมก็มีนะคะ การแข่งขันเกม ทักษะการไล่ล่าเกม ไอเทม การซื้อไอเทมต่างๆ การแข่งขันต่างๆ ใครที่ที่มีทักษะทักษะกลยุทธ์ในการเล่นเกมอยู่แล้ว เจนมองว่าไม่ยากเลย หรือใครบอกว่า โอ้เรื่องพวกนี้ไม่เป็นเลย ฉันเที่ยวอย่างเดียว เป็นไกด์นำเที่ยวได้นะคะ ใครรู้จักพื้นที่ภูมิศาสตร์ จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ การเดินทางทุกอย่างเข้าไปในโลกเสมือนจริงได้หมด เข้าไปโลก Metaverse ได้หมดเลย เจนมองว่า เจ็ด อาชีพพวกนี้ครอบคลุมหมดเลยในอาชีพหลักๆที่เรามีกันอยู่แล้ว เจนมองว่าเพื่อนๆที่ เข้ามาช่องเจนหรือช่องอื่นๆที่เป็นช่อง บล็อกเชน เอ็น เอฟ ที Cryptocurrency DeFi แล้วก็ Metaverse ที่เพิ่มเติมขึ้นมา เจนมองว่าเรามีทักษะอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะถนัดในด้านไหนมากกว่า แพทย์หมอพยาบาลโครงสร้างสถาปัตย์ ดีไซเนอร์แฟชั่น ที่ปรึกษากฎหมายสินทรัพย์ลงทุนอสังหาเกม หรือการท่องเที่ยว เจนมองว่าเพื่อนๆของเรามีอยู่แล้ว เพียงแต่ศึกษาฝึกฝนเพิ่มเติม ในทักษะที่เรามี ถ้าเพื่อนๆสนใจ และมองเห็นโอกาสช่องทางในการทำเงินให้กับเราในอนาคตที่กำลังจะมาถึง ศึกษาเพิ่มเติมได้ค่ะว่า Metaverse ทำอะไรได้บ้าง และ เอ็น เอฟ ที ทำอะไรได้บ้าง Blockchain ทำอะไรบ้าง Crypto DeFi เขาทำอะไรบ้าง เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมในเชิงลึก ในทักษะที่เรามีและเราชื่นชอบ เจนมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่กำลังจะมาถึงในโลกอนาคตอันใกล้ตัวเข้ามาที่เราจะเห็นว่าข่าวต่างๆที่หลายๆช่องหลายๆคนพูดถึง มันไม่ได้ไกลตัวจากเรา เราได้ฝึกฝนมาแล้วจาก เอ็น เอฟ ที Blockchain Crypto DeFi เรามีพื้นฐานพวกนี้อยู่แล้วนะคะ เราเพียงแค่ต่อยอดเพิ่มเติมมันเข้าไป เพื่อให้เกิดรายได้อีกหนึ่งช่องทาง ซึ่งมันเป็นโอกาสสำคัญและก็เหมาะมากกับเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมสนใจศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็กด subscribe กดไลค์ไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน เราจะได้มาเสิร์ฟข้อมูลข่าวสาร ลักษณะประมาณแบบนี้เพื่อต่อยอดไอเดีย หรือมองเห็นอะไรต่างๆที่คล้ายๆกัน ก็อยากให้เพื่อนๆได้โอกาสได้ประโยชน์ ได้ช่องทางในการเพิ่มเม็ดเงินเข้ามาในกระเป๋าเรามากยิ่งขึ้นในหลายๆช่องทางนะคะ กดไลค์ไว้นะคะ กด subscribe เถอะค่ะ ก็เป็นประโยชน์ซึ่งกันและกัน ก็ให้เพื่อนๆโชคดีในโลกของ เอ็น เอฟ ที Cryptocurrency DeFi Blockchain Metaverse เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าว่าจะมีอะไรมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบและแชร์ข้อมูลกันต่อไปนะคะ ก็เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ